มันเดินยาก ขอหน่อยขอจับหน่อย มันไม่ หมาป้ามีนะมันกระโดด
อ้วนอ้วนหยุดหยุด
อันเนี้ย
อ๋อตัวนั้นมากวนมันไม่ต้องไปเล่นหรอกไม่ต้องไปอยากไปเล่นกับเพื่อนบ่
สีเหมือนกันน่ะ
เออ
สีเหมือนกันน้ำตาเหมือนกันเลย แต่ก้นไม่เหมือนกัน อ้าว มันไม่มีทางน่ะน่ะ มัน คือที่อยากมีเพื่อนละมั้ง
ใช่บิวตี้อยากมีเพื่อน
ไอ้ล้วนอ่ะไอ้ล้วนมันน่ะเกิดเหมือนกัน
อ่า
ไอ้ล้วนมันเป็นผู้ชาย
หยุดหยุดมามีจะล้มมามีจะล้ม
นี่มัน
มาอดสอบเพื่อน
เอ้ย ไอ้ไอ้ไปตี้ไปตี้ ว้าย
เอาหลังดุนเตวาเตลิน
น่าดูจริงเลย อุ้ยมันสะบัดขา สะบัดแขนไม่ใช่สะบัดขาไม่สะบัด อุ้ย ย่ามันกระดิกกระดิก หางมัน หางมันกระดิกกระดิก
อืม
มันชอบกระดิกกระดิก เฮ้ย แล้วก็ตัดตัวเลย ตัดหัวเหลืองไม่ได้ด้วย กลัวเอาข้าวไปให้ ให้มันให้ไก่น้อยไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
อืมอืม อืม อืม
มันถ้าเช้าแมว ไก่จ้ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเนี่ย
ไก่ทำอะไรเอกเอกเอก
ถ้าตื่นถ้าอยากนอนล่ะไก่จ้ะ ปลุกเอ๊ะ ปลุกเอ๊ะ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 อย่างเงี้ย
ปลุกให้คนตื่นใช่ไหม
พูด ปลุกให้คนตื่น
<coughs> ดูซิมีอะไรบ้าง
รวดได้ ว้ายอิ๋ว
แต่ไก่ข้อไก่หกหลายค่ะ
เอวหาแม่เลยเนาะ
ธรรมดาหมูไก่มันต้องเก็บแต่เช้าถ้าบ่เก็บแต่เช้าเดี๋ยวหมองมันจะเฮ็ดขี้ใส่
อ๋อตื่นมาต้องมาเก็บหมุงไก่ก่อน
แต่เช้าเลยแต่สมัยแต่ก่อนเขาเลี้ยงจริงๆ ทุกมื้อเขาขี้คร้าน ที่ไหนเลยเห็นบอกว่ามัดถึงมันหลังสูงเห็นบอกไม่ได้ขี่ไก่
อืม เธอบ่แม่นอีบิวตี้มันขึ้นบ่หมาตัวนั้นมาเฝ้านั่น เอาบักรวยมาใส่อีกจักรอบเป็นจั่งใด
แต่ตัวเนี้ย
อ้วนอ้วน
ว้าย
หมามีจะล้มเนี่ยหยุด
เหมือนจะรู้นี่
นั่นมีแนวมาเฝ้ามีตัวนั้นมาเฝ้าเป็นสิฐานดิกๆใส่เขาฮะ
ย่า ย่าได้ว่าอยากกินอันนี้
โอเค ดอกไม้สวย
อยากกินจังหมาฝรั่ง
พูดพูดเพื่อน
ถ้ากินหมาฝรั่งสิ